สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เออพี่เพื่อนๆพี่น้อง ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต อัปเดต วัคซีนที่ไปฉีดวัคซีนมา ก็คนโนนเหลี่ยมได้รับวัคซีน วันที่สิบหก สิงหาคมสองห้าหกสี่ เป็นซิโนฟาร์มนะครับ อัปเดต วันนี้ก็วันที่สองแล้ว มาดูว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหม สำหรับคนโนนเหลี่ยมเองก็ไม่มีนะครับไม่มีมีมีปวดแขนนิดนึง ก็ รอบต่อไปเข็มต่อไปก็วันที่ หกกันยายน นะครับเข็มสอง มีสองเข็มครับซื้อไว้ซื้อไว้ไม่ได้รอรัฐบาลไม่ได้รอใครทั้งสิ้น ก็ต้องซื้อเอง รอมานานละ จนไม่ไหวแล้วก็ต้องซื้อเอง ก็ต้อง ฝากความห่วงใยนะครับ ถึงทุกคน ที่ยังไม่ได้ฉีดและฉีดแล้ว การ์ดอย่าตกนะครับ ดูแลตัวเอง ให้รอดพ้นซีซั่นนี้ไป อย่าลืม แอลกอฮอล์พกไว้ตลอดฉีดพ่นมือ ใส่แมสตลอด นะครับ เวลาออกนอกบ้าน ด้วยความห่วงใยจาก คนโนนเหลี่ยม ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ <laughs> อยู่แต่บ้าน อยู่แต่ห้องไม่ได้ไปไหน ช่วงนี้ ไม่ให้ออกจากบ้าน ก็ คนไหนที่ได้รับวัคซีนแล้วก็ การ์ดอย่าตกนะครับดูแลตัวเองให้ดี คนไหนที่ยังไม่ได้รับก็ ก็ต้องเร่งหาแล้วล่ะตอนนี้ วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรก็แค่มา มาบอกว่า ฉีดวัคซีนแล้วนะ แต่ก็ไม่มีอาการข้างเคียงหรอก มีถามว่ามีไหมก็มี ปวด <coughs> ปวดต้นแขน ปวดต้นแขนนิดเดียว ฝากความห่วงใยถึงทุกคนนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ